บกระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์ พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข และก็เรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็นหรือ Signature นั่นเอง วันนี้ก็มาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ของผมในช่วงวาระอันดีงามตรงนี้นะครับ กับช่วงพิเศษเป็นช่วงตอบคำถามให้กับแฟนเพจ ชื่อช่วงว่า ตอบปัญหารักตัดขั้วหัวใจกับซินแสหมิง นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ มีคำถามมาจากแฟนเพจแฟน YouTube มากมายนะครับ ผมจะเลือกคัดเอาเฉพาะคำถามที่มันผมเห็นว่ามันมีประโยชน์ ต่อผู้ที่ถามมาแล้วก็ต่อท่านอื่นๆที่ เอ่ออาจจะหยิบยกเอาสิ่งเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับคำถามที่ถามมาคำถามแรกบอกว่า เอ่อ ผมไม่ขอเอ่ยชื่อผู้ถามนะครับ แต่ว่าท่านที่ติดตามเป็นแฟนเพจของผมกับแฟน YouTube Account ซินแสหมิงเนี่ย พอฟังคำถามแล้วก็จะรู้เองว่าเป็นคำถามของตัวท่านเอง นะครับ คำถามถามมาว่า ซินแสหมิงคะทำไมที่ผ่านมาความรักมันไม่สมหวัง นะครับ มันมีแต่ความจุกจิกและยุ่งยากนะครับ เอ่อ ของคนราศีสิงห์กับราศีลัคนาราศีสิงห์กับลัคนาราศี พิจิก เอ่อ เขาหมายถึงตัวของของผู้ถามเองนะครับ กับอันนั้นน่าจะเป็นแฟนเขาอ่ะ ผมก็ตอบตรงนี้แหละครับว่าช่วงที่ผ่านมาสองลัคนาราศีเนี่ย ดาวมันทำมุมไม่ดีเหรอครับนะครับ มันทำมุมในลักษณะที่ให้เกิดปัญหาและความขัดแย้ง ปัญหาที่จุกจิกใจท่านชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ผ่านมาเนี่ยมักจะมีปัญหาในเรื่องของความรักและก็ครอบครัวนะครับ เอ่อ จะมีมากบ้างน้อยบ้างต่างกันไปตามลักษณะของพื้นดวง แล้วก็มันเป็นช่วงจังหวะที่แม่งวุ่นวายเหรอฮะ เพราะดาวมันส่งผลในลักษณะเนี้ยมันแทนความหมายถึงความรักที่มันไม่ค่อยสมหวัง ส่วนพิจิกก็เช่นกันนะครับ มีดาว เอ่อ ดาวเสาร์มาทับตำแหน่งดวงท่านอยู่ก็จะทำให้ท่านจุกจิกยุ่งยากแล้วก็ลำบากใจ ความรักไม่ค่อยเป็นไปอย่างใจหวัง จุกจิกงี่เง่า ไม่ success ไม่ happy นะครับ เอ่อ ดาวตรงนี้ยังส่งผลอยู่ แต่ว่ามันก็จะค่อยๆขยับคลายลงไป ฉะนั้นใครก็ตามที่เป็นชาวลัคนาสิงห์กับพิจิกเนี่ย ถ้าคุณประคับประคองความรักของคุณมาถึงตรงนี้ได้ แบบเรียกว่าหืดขึ้นคอแบบ มังเงกมากๆเลยเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าคุณก็เก่งแล้วล่ะ แล้วก็ เอ่อ เมื่อดาวมันขยับย้ายเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ถ้าปัจจุบันคุณยังไม่เลิกกันไปก่อนนะ เอ่อผมดูจากการโคจรของดวงดาวตรงนี้แล้วเอ่อคิดว่ามันจะเป็นในช่วงประมาณปลายปลายปี ความรักน่าจะลงตัวกว่าช่วงที่ผ่านมา เอ่อแล้วแฟนเอ่อแฟน YouTube แฟนเพจ แอค เอ่อ account ของผมเนี่ยที่บอกว่าเป็นชาวราศีพิจิกอีกอีกอันเป็นสิงห์เนี่ยนะครับ ผมก็บอกตรงนี้ว่าเอ่อคุณอย่าเพิ่งไป ยึดติดอะไรกับแม่งมากในช่วงเวลาที่ผ่านมาจนถึงตรงเนี้ย ให้คุณคิดง่ายๆว่าอะไรก็ตามซึ่งมันมันดำเนินมาถึงตรงนี้ได้และความรักถ้ามันยังอยู่ณตรงนี้นะ ก็ถือว่าคุณนี่แม่งก็เป็นผู้ทรหดโคตรๆนะครับ นะครับทรหดมากแต่ถ้ามันมีอันต้องจากกันไปก่อนหน้าตรงเนี้ยนะครับก็คิดไม่ง่ายๆแค่สองคำก็คือช่างแม่ง นะฮะมันมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาฉะนั้น ที่มันถือว่าดาวที่โคจรแบบนี้มันก็สกรีนดวงของคุณหรือคนที่เกี่ยวพันในชีวิตคุณได้ในระดับหนึ่งแล้วล่ะว่ามันไปด้วยกันได้หรือไม่ได้ บางครั้งการที่คุณแยกจากกันไปในลักษณะการโคจรของดวงดาวตรงเนี้ยผมกลับมองว่ามันจะเป็นการที่ คุณจะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆในชีวิต ซึ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะคิดว่าความรักคุณเนี่ยมันไม่สมหวังหรือมัน ส้นตึกมากๆ <laughs> นะครับมันมันไม่ไม่ได้อย่างหวังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ก็อย่างที่ผมบอกว่าเมื่อดาวมันเปลี่ยนแปลงโยกย้ายได้ดีขึ้นมันก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกกับสิงห์ ยังไงก็ เอ่อ สู้ๆนะครับขอให้ท่าน สู้ๆแล้วก็ไอ้ผ่านเรื่องความรักที่มัน เอ่อ ไม่ได้อย่างหวังเน่าหนอนตรงนี้ไปให้ได้เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ดีขึ้นแล้วก็ใครที่โครงสร้างดวงความรักมันไม่ได้เสียหายจนเกินไปผมว่าในปีหกหนึ่งนะครับความรักคุณจะลงตัวได้มากกว่าที่เป็นอยู่ในช่วงนี้อย่างมากๆทีเดียว นะครับกระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดี